ท้าวเวสสุ มันคิดที่จะทำอะไรเนี่ย
สาระ
สุดท้ายไม่ทำ
ใช่ใช่
มาสิชิมารีมายาเฮมาเรียมัน
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเยสีเชียวมาอ่ะอืม ยินดีครับขอบคุณครับที่ให้ล่างมาตำหนักผมนะครับสวัสดีครับ อยากให้ช่วยอะไรก็เดี๋ยวบอกผมข้างบนนะครับ
กลับมาแล้วเนี่ยกลับเนี่ย
ครับอ่า พี่ชายมาจากเพชรบุรีเลย อ่าไม่เคยออกจากบ้านเลยแต่ว่าดูเรื่องราวผมไปเขามาปุ๊บเนี่ยแล้ววันนั้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่เป็นตัวเองเขาก็บอกว่า เขามีอะไรผมก็บอกว่า อ่า พี่ ข้างในบอกผมนะว่าปูบอกว่าให้พี่บูชาเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีผมก็ search ผมก็เปิดดูก็นี่ได้ได้มานะครับได้มาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ แล้วไปดูหน้าพี่เขาเหมือนเดี้ยเลยผมไม่ได้แอบอ้างเท่านั้นไม่รู้อะ ดูครับเหมือนไหมพี่อะ เนี่ยผมบอกพี่พี่บูชาองค์นี้แล้วพี่เขาอารมณ์อยู่ตรงเนี้ยนี่ เอาดิอะ เออ เอ๊ะมันจะบังเอิญขนาดนี้เหรอเนี่ย
เนี่ยองค์นี้ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
เออเนี่ย นี่แหละอยู่กับพี่เขา พญาเนี่ย
ถ้าเข้าไว้หนวดยิ่งเหมือนปิ๊
ใช่เนี่ยเหมือนเลยเนี่ยเดียเลยมันเกินไปโอเคตามนี้เราไปข้างบนครับ ถือ พูดตามนับตั้งแต่ขอเชิญนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ข้าพเจ้าชื่ออะไรพูดไป เอออายุเท่าไหร่
ห้าสิบสาม
เออจะบูชา
เจ้า
เจ้าพระยา
เจ้าพระยา
ธรรมศักดิ์มนตรี
มนตรี
ตลอดจนชีวิตจะหาไม่
ตลอดจนชีวิตจะหาไม่
เออยกไปทุ่มหัวเลยไปเสียชมยามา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 กเวสะภูสาราชาโนท้าวเวส เออ
เจอกันแล้วหมดทุกข์หมดโศกแล้ว
เออหมดทุกข์หมดโศกไม่เหนื่อยแล้วลูกเออไม่มีอะไรลูก เออ
วันที่จะดีขึ้น
ครับ
นี่มันอยากมาหากูอย่างเดียวเลยขุนศรีอย่างเดียวเลยชาติก่อนเนี่ยเอาตรงๆนะ
ครับ
เคยเป็นหลานรักกู อืมเดี๋ยวเสียเสียชั่วโมงไป ตาสายดำสายเทา
ครับ
เออ ตาดุแต่ว่าตาทำเฉพาะคนที่อวดเก่งคนที่ลบหลู่
ครับ
คนที่ลบหลู่
ครับ
มันคิดที่จะทำอะไรเนี่ย
สาระ
สุดท้ายไม่ทำ
ใช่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 
รู้ป่ะเพราะอะไร
ไม่รู้
ขอพูดเลย
ครับ
เจ้ากรรมนายเวร
ใช่ใช่
เขาไม่ให้มึงมีความสุขเขาไม่ให้มึงมีตังค์จับจ่ายใช้สอยเหมือนเพื่อนเพื่อนฝูงเขาใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่เรื่องข้อมูลหมดเลย
มึงคิด มึงคิดตลอดเวลาว่าทำไมกูถึงทำอะไรไม่ดีสักที
ใช่
ทำไมเริ่มทำอะไรแล้วแม่งสุดท้ายกูไม่ทำสักทีใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้จักกันมาก่อนนะถูกไหม
ใช่
ใช่
เออผมพูดถูกไหม
ยอมรับนะ
ถูก
เพราะฉะนั้นนะครับ ที่มาตำหนักผมนะครับฟังไว้นะครับ แก้กรรมมีอยู่จริงไหม
นี่
ผมไม่รู้ผมไม่อยากพูดเพราะตอนนี้ ไอ้เรื่องราวพวกร่างทรงหมอดูตอนนี้ย่ำแย่มากเออคนมองย่ำแย่มากคนมองว่าหลอกลวงกันเยอะเออแต่ที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี้ยคุณเป็นอย่างนี้เลยไหมทำอะไรเนี่ยไม่ได้ทำสักทีเออแล้วคิดในใจเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยกูจะมีเงินเนี่ยให้แม่กูอยู่สบายๆใช่ไหมอยากให้แม่นั่งดูกูขายพอแล้วก็แม่เก็บตังค์ไว้เก็บตังค์ไว้แค่นี้ใช่ป่ะเป็นคนที่น่ารักเออเพราะนั้นเนี่ยนะฟังนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลงตาแล้วให้ตาเนี่ยขจัดปัดเป่าในหัวสมองแล้วเดี๋ยวจะบอกวิธีทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรไปนะเออแล้วเดี๋ยวรอชมว่าชีวิตต่อไปจะดีไม่ดีถ้าดีขึ้นผมขออย่างเดียวกลับมาเป็นเครดิตผมหน่อยพูดว่าดีขึ้นแล้วเดี๋ยวมึงรอดูว่ากูทำได้หรือไม่ได้แค่นั้นเองจบ
ทำได้ทำได้
เออ กรรมนี้เป็นกรรม
ทำนี้ เป็นทำ
ระหว่างพ่อปู่ขุนหารขุนศรี
ทำก็ควรทำหนังสือ
และและข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ชื่ออะไรพูดไป
คือนายข่าวของทุกวัน
เออและเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าเท่านั้น
แล้วกำเนิดข้าพเจ้าทำงาน
ท่านอยากได้อะไร
ถ้าอยากได้อะไร
ขอให้ออกมาสื่อสาร
ขอออกสื่อสาร
ผ่านพ่อปู่ขุนหารขุนศรี
ขอออก
ข้าพเจ้าจะทำให้ทุกประการ
ข้าพเจ้า
ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้า
ขอทำ
และ
เจ้า
และมึงจะอโหสิกรรมให้เขาไหมที่ทำให้มึงไม่มีงานเฮี้ยดีๆทำเลยทั้งชีวิตอะ อโหสิกรรมไหม
เอาครับ
มึงไม่มีงานดีเลยทั้งชีวิตใช่ไหม
ใช่ครับ
ตั้งแต่เกิดมาทำเฮี้ยอะไรไม่เคยเริ่มทำเฮี้ยอะไรไม่เคยเริ่มได้เฮี้ยอะไรทั้งอย่างเลยใช่ไหม
ครับ
จบ
โอ้
ไอสัตว์กูรู้ได้ไง กูรู้ได้ยังไงถ้ากูไม่จริง สมองมันกั้นหูตอบไว้เออ แค่แหละ รอบเสียงครั้งนี้เด้อขออนุญาตแม่ปทุมมาเด้อให้ครับคุณป้าคุณพี่นะแคล้วคลาดปลอดภัยนะทำอะไรนะพอลูกหลานใครจะทำอะไรเอามือสองมือเราไปแตะหัวลูกหลานนะขอให้ประสบความสำเร็จนะเออช่วยกันร่วมบุญไปนะชาตินี้นะแคล้วคลาด ปลอด
ใช่
ภัย สมาธิปสิชมาธิปสิชมาธิปสิ มาสิชมาธิปยะเฮมาเฮมา นุ่ม
ครับ
เองมีองค์พระพิฆเนศใช่
ได้
ของแท้เองอ่ะมานี่ถอดแว่น
อ๋ออ๋อ
สีชมาเรียมายามาสีชมาเรียมากสีชมาเรียมายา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 มาเรียมากสีชมาเรีย ทำอะไรขอให้ประสบความสำเร็จนะคิดดีทำดีไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ให้คนตัวเองเดือดร้อนนะทำอะไรเนี่ยทำให้มันจริงให้มันจังแบบที่ทำแบบนี้นะขออย่างเดียวนะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนแค่นั้นพอเฮียตมาเดติกาเรียสิตมะกยเสชมาเรียมากเสชมาเรียมายามายามาเรียมาก จบแค่นั้นแหละเรียบร้อย เดี๋ยวก่อนนี่นี่นี่มาจากไหนครับถามก่อน
บางบอน
บางบอนกรุงเทพแล้วเมื่อกี้ ที่มาหาตาไปอะไรไปปุ๊บขึ้นไปข้างบนเนี่ย ที่ตาเขาคุยแล้วก็ถามตาเรื่องนู้นเรื่องนี้ดูที่ใส่ใจคอแล้วใครอะไรที่เราถามเป็นอะไรยังไงเนี่ยตาพูดถูกหมดไหม ถูกหมดนะครับถูกหมดนะเออเป็นลูกพี่ถูกหมดไหม คุณแม่ตาพูดถูกหมดนะอ่า แล้วผมถามได้ ตำหนักขุนหารขุนศรีชาญชัยเนี่ยอาจารย์ต่อเนี่ย พี่ทำก่อนดิของจริงเปล่าของจริงเปล่าของจริงนะ โอเคแค่นี้ครับเถอะ